สนับสนุนโดยริวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ริวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ คลินิกรักษาสัตว์ เอื้อมพร รักษาสัตว์ ตรวจรักษาฉีดวัคซีน ทำหมันสุนัขและแมว ตรวจเลือด ขี้เรื้อน ลำไส้ ไข้หัดสุนัข พยาธิหนอนหัวใจ เอ็กซเรย์ ตัดหูพิษบู ฉีดเห็บหมัด ฉีดยาคุม ผ่าตัดทั่วไป ผ่าคลอด รับฝากสัตว์เลี้ยง รับอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว มีรถรับส่งถึงบ้าน คิดราคาตามระยะทาง ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หนึ่ง เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นายปัญญางานเลิศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานเปิดงานรำลึกวีรชน แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณสนามโรงเรียนชุมชนวัดวิเศษชัยชาญ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ นายอำเภอวิเศษชัยชาญ กล่าวว่า การจัดงานรำลึกวีรชน แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นการจัดงานเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองประจำปีของการจัดพิธีบวงสรวง วางพวงมาลาสักการะอนุสาวรีย์นายดอกนายทองแก้ว ที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกปี จึงได้มีการจัดการกำหนดจัดงานรำลึกวีรชน แขวงเมืองวิเศษชัยชาญ โดยเริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จนถึงปัจจุบัน สำหรับในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ และรำลึกถึงวีรกรรมของนายดอกนายทองแก้ว ที่ได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดิน อันเป็นวีรกรรมที่ภาคภูมิใจของชาวอำเภอวิเศษชัยชาญ ที่ทุกคนต้องจดจำไว้ถึงความกล้าหาญและเสียสละ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอวิเศษชัยชาญ โดยจัดให้มีตลาดน้ำย้อนยุค มีการจำหน่ายอาหารและขนมพื้นบ้านที่มีชื่อเสียงของชาวอำเภอวิเศษชัยชาญ และเป็นการส่งเสริมสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของชุมชนชาววิเศษชัยชาญ ซึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์ให้แพร่หลายมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที นายประวินชนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีบวงสรวงวางพวงมาลาสักการะวีรชนแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ ณ ลานอนุสาวรีย์นายดอกนายทองแก้ว ณ วัดวิเศษชัยชาญ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำ นายอำเภอวิเศษชัยชาญกล่าวว่า เมื่อในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ชาวอำเภอวิเศษชัยชาญได้หล่อรูปนายดอกในทองแก้วขึ้นใหม่ด้วยทองเหลือง เพื่อให้เป็นรูปถาวรแทนรูปเก่า ซึ่งแล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก โดยจะตั้งบนแท่นไว้หน้าโรงเรียนวิเศษชัยชาญมูลนิธิ จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีผู้ใจบุญและมีจิตศรัทธาบริจาคที่ดิน รวมทั้งข้าราชการ พ่อค้าและประชาชน ได้บริจาคเงินทุนเพื่อเป็นค่าย้ายรูปปั้นและทำแท่นขึ้นใหม่ ซึ่งแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ และในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิรินธร เทพรัตนราชสุดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ เสด็จพระราชดำเนินมากระทำพิธีเปิดอนุสาวรีย์วีรชนนายดอกในทองแก้ว ตามคำกราบบังคมทูลของชาวอำเภอวิเศษชัยชาญ ดังนั้นทุกวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมของทุกๆปี จึงกำหนดให้เป็นวันจัดพิธีบวงสรวง วางพวงมาลา สักการะ อนุสาวรีย์วีรชนนายดอกในทองแก้ว เพื่อเป็นการเทิดทูนเกียรติประวัติวีรกรรมของท่าน ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่าบรรพบุรุษของเราได้เคยเสียสละชีพป้องกันศัตรูด้วยชีวิตเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดา
อันเป็นที่ภาคภูมิใจ ของชาวอำเภอวิเศษชัยชาญเป็นอย่างยิ่ง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ของเรามีความกล้าหาญ
กนกวรรณบุญศาสตร์ถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัด Angthong รายงาน
ต่อสู้ปกป้องชาติ แผ่นดินด้วยชีวิตและเลือดเนื้อ พม่าได้ยกทัพลงมาตีกรุงศรีอยุธยาแบ่งเป็นสองกองทัพ มีจำนวนมากกว่าหลายเท่านายดอกและนายทองแก้วพร้อมกับพวกจึงได้